สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาลองอ่าน patch ไต้หวันให้ทุกๆคนฟังนะครับผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ มาเริ่มกันด้วยคาราโนเชสนะครับผมเนื่องจากปาดาวกระจายของไฮยาเตะมันเก่งเกินไปนะเขาเลย nerf หนักมากซะด้วย คือ 1 ดาวเนี่ยเหมือนเดิม 2 ดาวเนี่ยจาก damage 1,000 เหลือ 750 ส่วน 3 ดาวเนี่ยโดนหนักเลยเหลือ 2 ดาวในปัจจุบันก็คือ damage จาก 1,500 เหลือแค่ 1,000 เท่านั้นเอง ต่อมาคือประเภทนะครับ อันนี้คือประเภท Assassin จะเพิ่ม crit damage จาก 50 เปอร์เป็น 75% นะครับผม ส่วน Assassin 6 ตัว จะเพิ่มทั้งอัตราการ crit จาก 40%เป็น 50%แล้วก็ crit damage จาก 200 เป็น 250%นะครับผม crit damage ก็คือ crit ที่แรงขึ้นนะ ส่วนอัตรา crit คือโอกาสการติด critical ต่อมาคือประเภท Gunman นะครับ จะช่วยเพิ่ม damage นะครับ จากเดิมที่ buff damage แค่ 30 เปอร์เนี่ย จะเพิ่ม damage ไปถึง 50 เปอร์ด้วยกัน แต่ว่าอัตราการ crit ยังคงเท่าเดิมนะที่ 40%ต่อมาคือประเภท shooter นะครับ ก็ buff เช่นกัน จากเดิมที่มีโอกาสจะยิงซ้ำในฮีโร่เดิม ตอนที่มี shooter 4 ตัวอยู่บนสนามเนี่ยจาก 45%ถูก buff เป็น 50%ถ้ามี shooter 6 ตัวจะมีโอกาส 70%ก็ถูก buff กลายเป็น 80%นะที่จะยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาละมาถึงเผ่าแท้งกันบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เหมือนแก้ bug เฉยๆว่าคำอธิบายเนี่ย เขียนว่า 2 แท้งเนี่ยจะได้เกราะ 300 แต่ว่าจริงๆอ่ะถูก add ให้แค่ 200 แล้วก็อันเนี้ยผมว่ามันไม่น่าใช่ archer มันน่าจะเป็นแบบ 4 เผ่าแท้งมากกว่า จากเดิมเนี่ยที่ได้รับพลังป้องกันจากเดิมที่เขียนไว้ 600 แล้วจริงๆอ่ะเราได้รับแค่ 400 คืออาจจะแก้ตรงนี้ให้ถูกต้องตามคำอธิบายก็คือแก้จาก 200 เป็น 300 แล้วแก้จาก 400 เป็น 600 ตามคำอธิบาย เอาละมาถึงเผ่า Fallen กันบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ คือมันบอกว่าถ้าเกิดมีฮีโร่ตัวหนึ่งจากเผ่า Fallen ไปตีตัวฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแล้วก็จะติดเผา ไอตัวที่ติดเผาเนี่ย ถ้าถูกฮีโร่ตัวอื่นของฝั่งเราที่เป็นเผ่า Fallen ไปตีอีกทีนึงอ่ะ มันจะถูก refresh การเผา ก็คือจากเดิมเนี่ย เผาแค่ 5 วินาทีถูกไหม แต่ว่าถ้าโดนตัว Fallen ตัวอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตัวเดิมมาตีเนี่ย มันก็จะติดเผาต่อไปเรื่อยๆ คือ refresh การเอฟเฟกการเผาไปเรื่อยๆ มันก็จะแก้ตรงนี้ว่าเผาได้รอบเดียวอะไรประมาณนั้นมั้ง อันนี้ผมเดานะ ถ้าเกิดผิดพลาดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะ ตรงเนี้ย อันนี้ไม่ชัวร์ เอาละครับ มาถึงช่วง buff nerf ฮีโร่กันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่คิวก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก skill ที่ 1 ไอ้ท่าพุ่งเข้าไปเนี่ย มันจะ fix การ slow อยู่ที่ 30%นะ จากเดิมที่ยิ่ง up ก็จะยิ่ง slow ตัวหนักขึ้นหนักขึ้น รวมถึง damage ก็ถูก nerf ไปนะครับ damage ต่อการ up เนี่ย ก็คือจะไปเพิ่มตัวคูณของ damage แทน ตรงนี้ก็ไม่มีผลมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่าหนึ่งของคิวกอสเนี่ยเราไม่ได้หวัง damage อยู่แล้ว เอาละครับ ต่อมาคือไฮไลท์นะครับ skill 2ของคิวกอดการตีติดครั้งที่ 3 เนี่ย มันจะแถม damage เวทขึ้นมาให้ครั้งหนึ่งถูกไหมอันเนี้ยจะโดน nerf ลงไปนิดหน่อยนะ แต่เวลาเรากดใช้เนี่ย ไอติดดาบ buff ตรงมือเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ขึ้น อันเนี้ยเป็น buff ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวเมื่อกดใช้ แล้วการรีเลือดเนี่ยเพิ่มให้มากขึ้นด้วยนะ จากเดิมเนี่ยเลเวลแรกแค่ 40 ก็เพิ่มเป็น 50 เลเวลสุดท้ายเนี่ยจากเดิมที่สูงสุดที่ 85 ก็เพิ่มเป็น 100 แล้วเพิ่มตัวคูณด้วยนะ ตัวคูณของ damage จากเดิม 0.17 เป็น 0.2 ก็คือเพิ่มให้ regen มากขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเอง ส่วน cooldown เนี่ยจากเดิมที่ลดวิละ 0.4 กลายเป็นลด 0.6 ต่อเลเวล เอาละโดยสรุปก็คือถ้า 2 เมื่อกดใช้งานเนี่ยจะตีได้แรงขึ้น แล้วก็ regen เลือดได้มากขึ้น แล้ว cooldown ก็ลดให้อีก ต่อมาอาดูอินถูก buff นะครับผมด้วย skill ที่ 1 เนี่ยจะลด cooldown จาก 8 วิเหลือ 7 วินาที ส่วน skill ที่ 2 นะครับที่ได้โล่ขึ้นมาเนี่ยจะทำ damage เสริมมากขึ้น จากเดิมเนี่ย damage level แรกแค่ 200 ก็ถูก buff เป็น 250 แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงเวลสุดท้ายเนี่ยจากเดิมเนี่ยสูงสุดที่ damage 325 ก็กลายเป็น 400 damage แล้วก็ตัวคูณเนี่ยจาก 0.75 กลายเป็นคูณ 1 นะ ส่วน damage จริงที่แถมเข้ามาให้เมื่อทำการ skill 2 นะ จากเดิมเลเวล1เนี่ย 100 ตอนเนี้ยถูกปรับเป็น 125 ก็คืออดูอินเนี่ยจะตี damage แรงขึ้นที่เป็น damage จริงเนี่ยเลเวลละ 25 หน่วย จากเดิมเนี่ยสูงสุดที่ 225 หน่วย ก็กลายเป็น 250 หน่วยนั่นเอง โอเคครับ ต่อมาที่ skill 2 ของแบทแมนนะครับ skill ที่ 2 จะถูก nerf ลงช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าตัวคูณ damage ถูกเพิ่มขึ้นมาถึง 2 เท่าเลย จากเดิมเนี่ยตัวคูณ damage แค่ 0.5 กลายเป็น 1 หน่วยเลย ก็คือปกติเนี่ยแบทแมนจะออกแต่ damage ล้วนๆอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นตอน late game เนี่ยตัวคูณเนี่ยจะช่วยทำให้ damage ของมันเสริมขึ้นมาได้เทียบเท่ากับของเดิมเลย ต่อมาคือ ulti เนี่ยไฮไลท์เลยนะ สังเกตนะทุกคนเขาลด cooldown ให้โหดมากในเลเวลสุดท้ายจากเดิมเนี่ย 24 วิเหลือ 15 วิเท่านั้นเองในเลเวลสุดท้าย ส่วนเลเวลอื่นๆ ก็ลดให้นะ หรือว่าคือแบทแมนสามารถ ulti ได้บ่อยมากๆเลย ยิ่ง late game เนี่ยลดถึง 9 วินาทีด้วยกัน เอาละต่อมาคือจินน่านะครับ ดูเผินๆ เหมือนจะถูก nerf ใช่ไหมล่ะ ดูจากตัวเลข แต่มันมีคำอธิบายเพิ่มขึ้นมาว่าเพิ่ม mechanic ใหม่ สามารถฟื้นฟูเลือดตัวเองได้เมื่อใช้โดนฮีโร่ศัตรูเนี่ยแหละ มันจะทำให้ช่วง late game ตอนจินน่า ulti เข้ากลางวงแล้วกดท่าหนึ่งเนี่ย เลือดจะเด้งพรั่งพรูมากกว่าเดิมนั่นเอง แถมลด cooldown ให้จาก 7 วิเหลือ 6 วิด้วย มาดูกันนะครับว่า patch หน้าจินน่าจะมาหรือเปล่า เอาละครับ มาถึงตัวที่ทุกๆ คนต้องไม่พูดถึงไม่ได้ คือมาจานั่นเองถูก nerf นะครับใน patch นี้เอาละเชื่อว่าหลายๆ คนชอบใจกัน เพราะว่าจากเดิมเนี่ย move speed ของมันอะทำให้ไล่จับยากตอนที่แบบเลือดน้อยๆเนี่ย จากเดิมถ้าเสียเลือด 5%จะได้ move speed ขึ้นมา 2%ใช่ไหมตอนนี้ถูก nerf เหลือ 1.5%แล้วนะ หรือก็คือมาจ้าถูกเพิ่ม speed ขึ้นได้สูงสุดเพียงแค่ 15%จากเดิม 20%และที่สำคัญนะครับ ulti ช่วง late game ถูกเพิ่มเวลามาถึง 6 วินาทีด้วยกันจากเดิมเนี่ย 24 วิกลายเป็น 30 วิ ก็จะทำให้มาจ้า late game น่ารำคาญน้อยลงนะครับผม เอาละมาดูที่ดีแลกกันบ้างครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ มันแปลจาก patch ไต้หวันมาเป็นอิง แล้วผมแปลอิงมาอีกที ซึ่งยังไม่ค่อย get มันเท่าไหร่นะ แต่เท่าที่ลองแปลดูนะ อาจจะคิดว่าถ้า2เนี่ย ใช้ครั้งที่2เนี่ย ไอ้ที่แบบลาก skill ไปมาเงี้ยอาจจะแคบลง แล้วก็อาจจะมี delay เพิ่มขึ้นนิดหน่อยตอนที่ผลักครั้งที่ 2 ก็สังเกตได้ว่าตอนเราถูกดันใช่ไหมเราเหมือนโดนดันรัวๆเลยแบบปึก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 คือโดนแถจนแบบขยับไม่ได้เลยบางทีอ่ะอันนี้ก็อาจจะมีช่องว่างให้แบบมีโอกาสที่จะดิ้นหลุดได้บ้างนะ อันนี้ผมแค่เดานะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันแปลอย่างนี้หรือเปล่าจะรอดู patch ไทยมาอีกทีนะครับ เอาละต่อมามาดูที่แม็กกันบ้างนะครับ ปกติกด ulti เนี่ย เราต้องรีบพุ่งไปหาศัตรูถูกไหมล่ะ ตอนนี้จะถูกเพิ่มเวลาให้จาก 6 วิกลายเป็น 10 วินะครับ หรือก็คือเปิดเห็นรอบแบบเนี่ยได้ถึง 10 วินั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ buff แม็กขึ้นมานะ ต่อมาคือราวิลนะครับ เนื่องด้วยจากตัวเนี้ยเราเอามาป่ากันซะส่วนใหญ่ แล้วมันฟาร์มได้ค่อนข้างเร็วเลยนะ patch นี้จะถูก nerf นะครับผม โดยการแบบตี creep ป่าเบาลง 40%ด้วย passive skill ของเรานั้น แต่ว่าเมื่อเราเลเวลมากขึ้น เราก็สามารถตี creep ป่าได้แรงขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ตามที่เขาเขียนไว้ โอเคครับ มาสรุปเกี่ยวกับ patch นี้คร่าวๆกันนะครับผม โดย Cardano Chase เนี่ย เหมือนเป็นการปรับสมดุลให้ประเภทของเผ่าต่างๆ เนี่ย เล่นได้ง่ายขึ้นนะ โดยจากเดิมเนี่ย เผ่าฟอร์เรนจะค่อนข้างเก่งมากเลยนะ คือติดเผามาเนี่ย แทบจะสู้ไม่ได้กันซะส่วนใหญ่ในเผ่าอื่นๆ แต่ตอนเนี้ยก็เป็นการ buff ให้เกมมันหลากหลายมากขึ้นนะ โดยการทำให้เผ่าอื่นๆ เซตอื่นๆเนี่ยมีความสามารถที่มากขึ้น แล้วก็ไฮยาเตะเนี่ยช่วงต้นเกมอ่ะถ้าใครได้เยอะๆเนี่ยมันค่อนข้าง OP เลยนะ ถ้าเกิดได้ 3 ดาวช่วงต้นเกมมาเนี่ยเขาก็เลยถูก nerf ให้เหลือ damage เพียงแค่ 1,000 เท่านั้นเอง ถ้าเทียบกันก็จากเดิมเนี่ย3ดาวจะเก่งมาก ตอนเนี้ย3ดาวจะเก่งเท่า 2 ดาว ตัว 2 ดาวจะเก่งเท่า 1 ดาวครึ่งอ่ะประมาณนี้ละกัน เอาละครับ ต่อมาก็คิวกอสเนี่ย โดยรวมคือถูก buff นะครับผมด้วย skill 2เนี่ยที่เพิ่ม damage เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เพิ่ม regen ด้วย แล้วก็ลด cooldown ให้ด้วยอาดูอินถูก buff มาล้วนๆเลยนะครับ ลด cooldown skill 1แล้วก็ skill 2เนี่ยเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage จริงให้เขาด้วยนะ ต่อมาเป็นแบทแมนนะครับ โดน buff มาเต็มๆเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึง ulti level สุดท้ายมีแค่ 15 วิ คือใช้ ulti ได้ทั้งเกมเลย อันนี้ไม่รวมลด cooldown นะครับผม คือลด cooldown แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยก็น่าจะเหลือแค่ประมาณ 10 วินิดๆเท่านั้นเอง ก็มี ulti ใช้กันรัวๆกันไปเลย ต่อมาก็จินน่านะครับ พลาดไม่ได้เลยนะตัวนี้คือเพิ่มเลือดมามหาศาลมากเลย คือจากเดิมเนี่ยมันก็รู้สึกว่าอึดอยู่แล้วนะ ตอนนี้เพิ่ม regen เลือดมาให้กับ skill ของมันด้วยตัวเองอีก คือถ้าอยู่ในวง fight เนี่ยปาโดน 5 ตัวก็คือก็รีเลือดต่างหากที่ไม่นับจากเวทแวมไพร์อีกนะ ประมาณ1,000กว่าหน่วย ซึ่งก็คือทำให้จินน่าเนี่ยเข้าวง fight ได้เก่งมากขึ้นนั่นเอง เอาละครับ ต่อมาคือบาจ้านะครับ ก็โดน nerf ไปตามที่สมควรนะครับ รู้สึกว่าตัวมันเก่งเกินไป ส่วนดีแลกนี่ผมยังไม่ชัวร์นะ อาจจะใส่ delay ต่อการ stun ในแต่ละครั้งเข้าไปนิดหน่อยให้ศัตรูมีโอกาสดิ้นที่จะหลุดออกมาได้ หมายถึง skill ที่ 2 ตอนที่ปาอุกกาบาตลงมานะ คือกด skill ที่ 2 ครั้งที่2อะ เพราะว่าบางทีโดน stun เนี่ยมันโดนไถรัวๆเลย ตอนนี้ก็อาจจะทำให้มีโอกาสหลุดออกมาจาก stun นั้นได้มากขึ้นนะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับ d l a c แล้วก็ลาวิวผมยังค่อนข้างที่จะไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็เผ่าฟอร์เรนด้วย มันเป็น patch ที่แปลมาอีกทีหนึ่งผมอาจจะแปลผิดก็ได้นะ อันนี้ต้องรอ patch confirm อีกทีหนึ่งส่วนแม็กก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ เพิ่มระยะเวลาที่จะ ulti ได้นั่นเอง ถือว่าเป็น mechanic ที่ค่อนข้างดีเลยนะ สามารถใช้ส่อง map ได้ดีด้วย คือส่องได้นานขึ้น เอาละครับนี่ก็เป็นการอ่าน patch ไต้หวันของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าผมแปลไม่ถูกต้องก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ